อ่ะฟอยไป อ่ะถือ ไป เดิน ไป เสื้อจุด นะ จุดธูปของหนูไม่ต้องจุดหรอกเนาะรู้ป่ะแล้วหนูสุจ้าอ่ะสุจ้าเลยสุจ้าพับก่อน ครับ นะเดี๋ยวแม่ เอ็ม ตอนเดินขึ้นถอดแมสได้นะเพราะว่า หายใจไง ไปเดิน อันไหนอันไหนเออไปขึ้นข้างบนเดี๋ยวมีข้างบนมีมีอีกเยอะเลยไป ไปดูไก่ข้างบนเลย คือดำมากอ่ะ
ไหน
นู่นไง
ไหนอ่ะ
อือฮึ
อ่ะเดินนู่นเดินนู่นเดินข้างบน อ่ะเดิน ปึ๊บ อ้าว ปึ๊บ ไหวไหมเนี่ย ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหเก่งเก่งฮึบ ไหนขึ้นอีกเอ้าอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้โอ้โอ้ค่อยๆลูก ฮึบ โหเก่ง ขาลงลงไหวปะเนี่ยฮะ อึ๊บ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ยลูกเอาแล้วหล่นแล้ว
เร็วเหนื่อยแล้ว
อืมพอบอกว่าหอบแล้ว
ไปขึ้น ไปต่อ
เก่งตบมือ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 เน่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 แอ๊กแอ๊ก
เออเออ
เอาฮึบ เฮ้ยเอาแมสออกได้ลูกมันไม่มีคนเลยอากาศ เมื่อกี้ฟอยยังกล้าเริ่มคานแหละ
คาแล้ว
เฮ้ยนั่นคิดว่าไอ้นี่
อันไหน
คิดว่ากิ่งไม้
ไหน
ตั๊กแตนเห็นไหมเหมือนไม้เลยหรือว่าไม้
เออใช่ยักษ์แตน
เห็นมันโยกๆอ่ะ
ตั๊กแตนไม้ ตั๊กแตนยองยอง
ฮึบไหวไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
ไปแต่ตูดมัน
ย ระวังนะเผื่อมีพิษ เพราะตาเคยบอกถ้าถ้าสีเขียวจะไม่ให้อะไรนี่ตัวมันแปลกๆเข้าใจป่ะ
หนูเคยเห็นตัวนี้อยู่ที่บ้านนะ
ไปเดี๋ยวกัดเอาลูกเร็ว
แต่มันจะเป็นตัว ไอ้นั่น
เออ
ตัวเล็ก
เออ แต่แม่จับไปละ บอกผมเมื่อยแล้วเนาะ โอ้เก่งปะโอ้อีกเยอะ มาเดินมาเร็ว โอ้โหเก่งนะ เก่งนะ โฟโฟปล่อยไม่ได้นะกิ้งเลยนะต้อง ไม่ให้จับด้วยนะแหม หล่นไปนะรู้เรื่องเลยเนี่ย ฮะ
มามาจับ
จับหน่อยจับหน่อยให้พี่เอาจับหน่อยรู้เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น
อ่าอ่าอ่า
มาเร็วนี่เร็วเร็วเขาขึ้นมาเร็วเร็วหนีก่อนเร็ว ฟอย
เดี๋ยว
เร็วลุกก่อน
เฮ้ยเพิ่มเจอตัวแล้วนะ
เฮ้ยเฟรมเจอตัวอะไรข้างบนน่ะเร็ว อุ้ยหนูดิตัวอะไรนะอู้อู้อู้ ไหวเปล่าลูกเหนื่อยไหม เหนื่อยป่ะ ไม่ไหวแล้วเหรอ <laughs> ยังไงหมดแรงเหรอ ชูนิ้วดิบอกสู้ สู้อ่าสู้ เหนื่อยไหม <laughs> ไม่ตอบล่ะโอ้ดูหายใจดิ พอได้ยินเราหายใจป่ะ
เย็น
ถามว่าเหนื่อยไหม ไหนทำเหนื่อยทำไง อ๋อหายใจอย่างเงี้ยเหรอเหนื่อย สู้ไหม บอกดิสู้สู้ <laughs> ต้องบอกสู้
จ้า
อ่าเหนื่อยไหม เหนื่อย โอ้ยหอบเหมือนกันนะ ดีๆนะ
โอ้โห
ขาอ่อนจ้ะ พลอยเหนื่อยไหม ฮะ พลอยเหนื่อยเปล่า เหนื่อยป่ะ เหนื่อย โอ้ย
น้ำตาไหล
ไปด้วย
อ่ะไปตีไป
อ่ะอ่ะเพนเดี๋ยวตีดิอ่ะอ่ะฟอยตี ตี เอออันนู้นด้วยอันนี้ด้วย ตึงตึงตึง เพนตีลูก
ก็ตีแล้วนะ
ดังๆฮึมแรงๆเออเออนั่นแหละ เออนั่นแหละ โอ้ยดังดังไป
มาเก็บ
ไหว้พระเร็ว ปุ๊กระวังนะปั๊บ
อืม
อืมให้ดูบรรยากาศ
อ๋อ เหนื่อยเต็มตัว
วันนี้ให้น้องเลยไม่ได้นะร้อน อันนี้ก็ลงเขาแล้วนะคะไปหาวแล้วกลับบ้าน กลับบ้านไหม เหนื่อยไหม ไปบอกฝากมือไปกลับบ้านฝากมือเลยพี่โป๊กกลับบ้าน เรากลับบ้าน อ่าเหนื่อย พูดดิเหนื่อย อ่าง่วง หิว นม ไปอยากหน้าด้วยไป ไปเออไป